สวัสดีครับมาพบกับบอยโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับโปรโมชั่นแรงๆร้อนๆรับหน้าฝนกันเลยนะครับผมวันนี้นะครับบอยพามาชมกับ Ford Ranger XLT นะครับผมนะครับเดี๋ยวก่อนไปชมรถกันนะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอยด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรถคันนี้กันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger XLT นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรตัวใหม่แล้วนะครับ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับผมวันนี้นะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็คันนี้นะครับเรามีการตกแต่งนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กให้กับลูกค้านะครับผมเราทำการเปลี่ยนล้อแม็กจากเดิมนะครับให้มีความ ออฟโรดนะครับมีการแบบไปลุยๆหน่อยนะครับกับแม็ก 18 นิ้วนะครับผมที่เป็นสีดำเงาตัดสีเงินแบบนี้เลยนะครับจับคู่กับยางมอนสเตอร์นะครับผม สีที่ยางนะครับอยู่ที่ 265 60 R18 กันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เอาไปพร้อมลุยได้เลยนะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนกันเลยนะครับ สำหรับ LT นะครับด้านหน้านะครับเขาออกแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นชิ้นงานกระจังหน้าโครเมียมนะครับพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตาโลโก้ที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ C-cam แล้วนะครับผมไฟหน้าของเขาเองนะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับพร้อมไฟ Daylight นะครับที่วิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C เลยนะครับผมและตัวไฟตัดหมอกของเขาเองนะครับก็มีมาให้จากโรงงานนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยชิ้นงานโครเมียมแบบนี้เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น XLT เขาเลยนะครับผมตัวไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับเวลาเราขับรถกลางคืนนะครับตัวไฟตัดหมอกจะเป็นไฟในส่วนของตัวช่วยเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ เวลาเราหมุนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดนะครับผม และคันนี้นะครับด้านข้างของเขานะครับการออกแบบนะครับตัวครีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็การตกแต่งก็จะตกแต่งด้วยชิ้นงานโครเมียมนะครับผมแล้วก็เป็นอักษรคำว่าเทอร์โบแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างของเขานะครับกระจกหูช้างขนาดใหญ่เลยนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมก็ทำให้เพิ่ม ทัศนวิสัยในการถอยหลังหรือมองด้านข้างได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับจากศูนย์แท้มาให้เลยนะครับตัวฟิล์มนะครับเลือกติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกมาให้กับลูกค้านะครับผม มองมาด้านล่างหน่อยนะครับอันนี้เราเลือกตกแต่งสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับให้เข้ากับล้อแม็กนิดนึงนะครับผมว่าเน้น clean ๆไม่แต่งเยอะนะครับผม บันไดข้างเองนะครับก็เป็นวัสดุแบบกันลื่นแบบใหม่เลยนะครับก็รองรับน้ำหนักได้100 กว่าโลนะครับ นะครับก็ยาวมาถึงด้านท้ายเลยเนาะสติกเกอร์นี่ด้านหลังเราสติกเกอร์ก็จะเลือกเป็นคำว่า Ranger แบบนี้นะครับสติกเกอร์เองนะครับสามารถได้เลือกมาได้เลยนะครับกว่า100แบบนะครับหรือลูกค้าจะออกแบบมาเองได้นะครับว่าให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะครับ และตัว XLT ก็เช่นกันนะครับตัว โช้คอะไรต่างๆก็จะอยู่นอกชัสซีนะครับฐานล้อนะครับก็จะกว้างขึ้นจากรุ่นเดิมค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทำให้การทรงตัวหรือการยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ตัวกระบะท้ายเองนะครับมีที่เหยียบมาให้จากโรงงานนะครับผมสามารถขึ้นลงได้ง่ายได้นะครับ <laughs> นะครับแล้วก็มีการลอยรอบกระบะ liner มาให้ทั้งคันเลยนะครับจากโรงงานเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ XLT นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวช่อง ยึดนะครับเผื่อลูกค้าจะไปติด roll bar sport bar เหล็กเพิ่มนะครับก็ไม่ต้องเจาะตัวรถแล้วนะครับแค่แกะฝาพลาสติกตัวนี้ออกนะครับก็ติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับผม มาดูตัวฝากระบะท้ายกันบ้างนะครับ ฝากระบะท้ายเองนะครับนี่นะครับก็จะมีในส่วนของ เส้นตลับเมตรนะครับความยาวอยู่ประมาณ1.30 เมตรนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวช่อง C clamp มาให้นะครับสำหรับลูกค้างานไม้นะครับ ก็อาจจะชอบในส่วนของตัวนี้นะครับสามารถตัดไม้ทำอะไรได้ผ่านกระบะตัวนี้เลยนะครับและช่องกระบะที่มีความกว้างจากเดิมนะครับด้วยฐานล้อที่ขยายขึ้นนะครับจะเห็นว่าซุ้มล้อจะมีขนาดเล็กนิดเดียวเองนะครับสามารถยกพาเลทขึ้นได้1อันเลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับการตกแต่งของ XLT นะครับเขาก็จะเป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายแบบใหม่เลยนะครับแล้วก็ตัวอักษรปั๊มของเขานะครับตัวนี้ก็ตกแต่งสติกเกอร์สีขาวมาให้นะครับทำให้ด้านหลังดูได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับตัวบันไดหลังนะครับก็จะเป็นบันไดแบบ2 step นะครับแล้วก็เป็นตัวกันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับผม คันนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะครับผมก็โปรโมชั่นเล้าๆมากนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่เราทำตลาดกันอยู่ตอนนี้นะครับก็สำหรับรุ่น XLT ตอนนี้นะครับ ลูกค้านะครับสามารถดาวเริ่มต้นได้เลยนะครับ 49,000 บาทนะครับผมที่เราจัดโปรกันอยู่ตอนนี้นะครับหรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 1.99% นะครับผมหรือจะดูเป็นแบบชุดแต่งอย่างนี้นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับหรือจะมา test drive นะครับมารับชมรถตัวจริง หรือเลือกสีรถได้ที่โชว์รูมกันเลยนะครับบอยก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับลูกค้าใกล้เคียงนะครับสามารถมารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวบอยพามาชมกับรถคันสีน้ำเงินเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไลฟ์สดเหรอครับ